เฮ็ดความดีใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตประมาณนี้ครับ ผมก็เลยอยากรู้ว่า
ค่ะ
แก่นของหมอลำอีหลีแล้วน่ะ ถ้าผมนี่อยากที่จะแบบเรียนรู้ที่แบบอาจจะบ่ได้ไปเป็นหมอลำ แต่ว่าอยากที่จะเอาไปต่อยอด ผมควรที่จะแบบ อ่า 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 คุณครูจงอางนี่อยากที่จะแบบแนะนำจั่งใดดี ถ้าผมแบบบ่ได้ไปเป็นหมอลำ แต่ว่าอยากที่จะเอามาปรับใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันในการไปสร้างสรรค์ผลงานครับ
ค่ะ อันนี้ถ้าสนใจถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสหรือเห็นคุณครูนั่งอยู่ข้างล่าง ห้องข้างล่างก่อนที่คุณครูจะกลับบ้านมาเลย มาเอา แล้วก็คุณครูก็มีหลักสูตรให้เรียนนะคะ มีหลักสูตรให้เรียนตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน ขั้นวิชาการ แล้วก็วิชาชีพ แล้วที่ถามมาว่าทำไมเขาถึงเปรียบหมอลำเปรียบเสมือนผู้ที่มีความรู้ ผู้ที่มีภูมิปัญญา ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ เพราะหมอลำเนี่ยมีคำกล่าวอยู่คำกล่าวหนึ่ง สิบนักปราชญ์ผู้ฮู้บ่ปานเจ้าผู้แตกล่ำ หมายถึงว่าสิบคนฉลาดรอบรู้นี่ ไม่เท่าคนที่เป็นหมอลำ โดยเฉพาะหมอลำกลอนต้องรู้ทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่อง อย่างน้อยๆคุณต้องมีองค์ความรู้เอากลอนลำ ก็คือสองร้อยกลอนเนาะๆมีสองร้อยกลอนละสมัยก่อน สมัยก่อนต้องมีสองร้อยกลอนหรือห้าร้อยกลอน คุณแม่ทองหวดขาขนนี่มีสี่ร้อยกลอน คุณแม่บานเย็นลากแก่นนี่มีกลอนลำห้าร้อยกลอน ท่องเผื่อไว้แล้วห้าร้อยกลอน ก็เป็นห้าร้อยเรื่องนะ มีความรู้แล้วห้าร้อยเรื่องแล้ว เพื่อที่จะไปประชันกัน เพราะหมอลำแต่ก่อนมันมีโจทย์แก้แปรถามลำประชันแบบห้ามหั่นกันฆ่ากันแต่ละฝ่าย เพราะฉะนั้นแล้วหมอลำก็เลยแตกฉานรอบรู้ไปหมด รู้แม้กระทั่งว่าศิลป์อย่างครูก็เหมือนกันเอายกแรกเอาเทียบให้ฟังว่ายกแรก หลังจากไหว้ครูเสร็จนี่คือก่อนไหว้ครู หลังจากไหว้ครูเสร็จปุ๊บ ต่อมาเราก็จะมาปรารภศรัทธา ปรารภศรัทธาพูดสัพเพเหระไป ต่อมาเราก็จะมาอธิบายเรื่องบุญหรือวัตถุประสงค์การจัดงาน ต่อมาเราก็จะมาเป็นการพูดของเรื่องบุญในกรบุญ กรบุญแล้วก็มาในเรื่องของกรเดิน เดินดงไป หรือมีนิทานค่อยจบเป็นยกหนึ่ง ต่อมายกที่สองก็มาพูดถึงประกาศศรัทธา แล้วก็มาประกาศตัวเอง ประกาศชื่อของตัวเอง ว่าตัวเองมาจากไหนอะไรยังไง แล้วก็มีศาสตร์อวดภูมิไปอีก ศาสตร์อวดไปอีก การศาสตร์อวดภูมิ ความรู้ของตัวเองไป มีกรศาสตร์อวดภูมิ จากนั้นก็มาเข้าสู่ของทาน หรือการจัดงานวันนี้ สมมติงานกฐินอ่ะคุณต้องมีกรกฐินไปรำเกี่ยวกับเรื่องกฐินทั้งหมดกฐินมีอะไรบ้างล่ะมีกฐินขันมีกฐินอะไรบ้างมีมหากฐินจุลกฐินมีอะไรต่างๆกฐิน แล้วอานิสงส์การทำบุญกฐินมีอะไรบ้างแล้วใครเป็นคนทำบุญกฐินคนแรกก็ต้องรู้ลึกเข้าไปอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขาจะเจนจัดไปแล้วรู้ไปหมดแล้ว ต่อมาก็อธิบายเรื่องบุญ ทำยังไงถึงได้บุญ บุญนี้เกิดจากอะไรคราวนี้ บุญนี้มาจากไหน อ่า อานิสงส์ของการทำบุญคืออะไรเห็นไหมคะต้องรู้ไปหมด นี่เป็นสี่เรื่องแล้วขนาดคำว่าบุญเนี่ยสี่เรื่องแล้วต่อมาคือเรื่องบาป ทำยังไงถึงจะเป็นบาป ทำยังไงถึงจะแก้บาปได้ทำยังไงถึงจะพ้นจากบาป เป็นบาปตกนรกไปกี่กับกี่กันกี่ขั้นกี่ อะไรต้องรู้ไปอีกอ่าเฉพาะบาปบุญต่อมาคือคุณ อันไหนเป็นคุณ คุณมีอะไรบ้าง ต่อมาคือโทษโทษมีอะไรบ้างไปอีกนี่เห็นไหมบาปบุญคุณโทษแล้วนอกจากนั้นมามีศีล ศีลมีศีลอะไรบ้าง ศีลของพระภิกษุณี สามร้อยกว่า ศีลของพระสงฆ์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ศีลของ ชี ศีลสิบ ศีลอุโบศีลอุโบสถศีลแปดศีลของเณรศีลสิบศีลของคนเราธรรมดาศีลห้าแล้วมีอะไรบ้างไล่มาแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อกระจายออกไปอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วหมอลำเขาก็ต้องเรียนทุกอย่าง หมอลำก่อนนี่จะเป็นคือสุดยอดคลังความรู้เอาพูดง่ายๆยกให้เลยล่ะด็อกเตอร์ต่างๆที่ไปทำวิทยานิพนธ์แม้แต่ตัวครูเองที่ทำปริญญาโทที่ทำอะไรก็ต้องไปหากลุ่มผู้รู้เหล่านี้ทั้งหมดเพราะเขาเรียนมา ในหลักสูตรของเขาเขาก็เลยเปรียบเทียบว่าหมอลำเนี่ยเปรียบเสมือนผู้ฉลาดรอบรู้สิบนักปราชญ์ผู้หูบ่ปานเจ้าผู้แตกลำ ไม่ต้องท่องกลอนลำเลยก็ได้ เพราะรู้มาหมดทุกเรื่องแล้ว เข้าใจมาหมดแล้วกลอนลำไม่มีก็ได้แต่ขอให้รู้หลักการเอาอย่างเช่นว่าจะไปเดินเซ็นทรัลเนี่ย จะตีกลอนสดไปยังไง จะไล่ไปยังไงแล้วเซ็นทรัลมันมีอะไรเราต้องรู้ อ่ากลอนกลอนหนึ่งวัตถุประสงค์คือเราจะไปเดินเซ็นทรัลไปกับใครเออไปซื้ออะไรเซ็นทรัลมีอะไรมีบันไดเลื่อนมีประตูมีนู่นมีมีเอ่อสารพัดสัพเพเหระ เนี่ยแล้วเราก็ไล่ไปในกลอนให้มันหมดอย่างนี้
ครูครับแล้วอ่าคนสมัยก่อนคือคนที่เป็นหมอลำอ่ะคือที่อันนี้ผมอ่าจำข้อมูลมาผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือ มาจากคนที่เคยบวชคนที่เคยศึกษาในตำราคัมภีร์หลายอย่างแล้วค่อยมาเป็นหมอลำอันนี้มีจริงไหมครับ
ค่ะอันนี้ก็ถูกต้องเพราะเหมือนที่ครูเคยพูดไป หน้าไหนล่ะ นี่ แต่ก่อนนี่เราไม่มีโรงเรียนมันไม่มีโรงเรียนสอนมันไม่มีโรงเรียนส่วนกลางเหมือนทุกวันนี้ไม่มีมหาลัยคนที่จะมีความรู้คนที่จะเรียนได้คือโรงเรียนวัด แล้วพระเท่านั้นเป็นคนสอน แล้วพระเรียนมาจากไหนก็เรียนมาจากนี่หนังสือผูกใบลานหนังสือก้อม หนังสือต่างๆบทเทศกันเทศนิทานวรรณกรรมต่างๆพระจะอ่านอ่านแล้วก็สอนอยู่เขาจะมี อย่าง เทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน บุญพเวทนี่มีเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนเทศอะไรต่างๆสารพัดนึกเทศเพื่อที่จะให้คนไปฟัง ในเทศกาลวันปกติก็ไม่ได้เทศวันปกติก็ให้ศีลรับศีลรับพรตามปกติหยาดน้ำยัดถาตามปกติแต่ที่เป็นเทศกาลจะต้องมีการเทศมีอ่านอ่านหนังสือก้อมหนังสือผูกมีการอะไรต่างๆสารพัดเพราะฉะนั้นแล้วคนที่มีความรู้ก็คือพระ เพราะไม่มีโรงเรียนหาโรงเรียนที่ไหนไม่ได้ โรงเรียนก็ต้องเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมคือโรงเรียนพระเท่านั้น พระก็ไปเรียนมาจากส่วนกลางมาเรียนมาจากอะไรบาลี มีภาษาบาลีมีภาษาสันสกฤตบาลีสันสกฤตมีตัวธรรมตัวอะไรอักขระขอมอักขระอะไรต่างๆ ท่านได้เรียนมาเยอะก็เลยมีองค์ความรู้ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมาถ่ายทอดต่อ ผู้ที่สนใจ หรือเมื่อศึกออกมาปุ๊บมีองค์ความรู้อยู่แล้ว ก็นำมาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นหมอลำเปลี่ยนทำนองไปเรื่อยทำอะไรต่างๆมีความคิดคือเรียนมาเยอะนะความคิดมันก็แตกฉานมันก็เลยเกิดมาเป็นหมอลำก็เลยเป็นคนมีความรู้กว่าชาวบ้านทั่วไปอย่างเราๆซึ่งแตกต่างจากทุกวันนี้ทุกวันนี้นี่หาเรียกเลือกเรียนได้เลยจะเรียนเอกชนหรือรัฐบาลหรือว่าโรงเรียนไหนโรงเรียนวัดแทบจะไม่มีแต่ก่อนมีแต่โรงเรียนวัดเนี่ยเป็นเช่นนี้ มีอะไรถามอีกไหมคะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวให้เพื่อนได้ถามด้วย
ค่ะต่อไปเลขที่ห้าค่ะ ใช่ไหมเลขที่ห้าใช่ไหม
ครับสำหรับผม อ่าอยากอยากทราบระหว่างทำนอง เต้ยหัวดอนตาลแล้วก็เต้ยโนนทันครับแตกต่างกันยังไงครับ
เต้ยนนทันนี่ครูไม่สันทัดไม่เจนจัดเท่าไหร่นะ ร้องเป็นไหม
ถามผมเหรอครับร้องเป็นไหม
ใช่
ไม่เป็นครับ
ถ้าเป็นเต้ยหัวนนตาลกับเต้ยนนทันนี่นะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าแต่ละบ้านอยู่แล้วบ้านนนทันอาจจะเป็นคนคิดเต้ยนนทัน เต้ยหัวนนตาลก็แถวแถวนนตาลใช่ไหม ดอนตาลอำเภอดอนตาลหรืออะไรลุ่มน้ำโขงแต่ว่าถ้าจะให้ดูความแตกต่างมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าเต้ยนนทันนี่ ครูก็ไม่สันทัดเท่าไหร่เพราะว่าครูไม่ได้เรียนทาง อันนั้นไม่ได้เรียนคือเก็บยังไม่หมดเพราะมันมีเป็นร้อยทำนองครูเพิ่งได้สามสิบกว่ากว่าเอง เต้ยนนทันนี่แต่คราวนี้ สิ่งอันที่มันใกล้เคียงกับเต้ยหัวนนตันก็คือคอนสวรรค์ ตัวนี้ใกล้เคียงกว่า นนทันครูเคยฟังอยู่ มันแยกอยู่มันแตกต่างกันมากอยู่แต่อันที่มันแตกต่างกันไม่มากเลยคือคอนสวรรค์กับเต้ยหัวดอนตาล อันนี้นี่แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าใครคือ คอนสวรรค์ ใครคือนนตาล แทบจะแยกไม่ออกเลย นอกนั้นเหนือจากนั้นก็ยังมีคู่เหมือนคู่แฝดอีก พ่วงมาอีกก็คือ พญา ลำพญาย่อย แล้วก็มีพ่วงมาอีกก็คือ ศรีพันดอนแล้วก็มีพ่วงมาอีกคือภูไทยจังหวะมันจะคล้ายๆกัน มันก็เลยแยกยากเพราะฉะนั้นแล้วคนก็เลยแยกยากถ้าคนไม่เข้าใจหมอลำจริงๆก็จะแยกไม่ค่อยออกว่า เอ๊ะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเพราะทำนองมันตึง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 เนี่ยจังหวะตึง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 ไปเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่มันคล้ายกันก็คือเฮ้ยอย่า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  ครูจะสาธิตให้ดูก็แล้วกัน ระหว่าง คอนสวรรค์นี่ลำคอนสวรรค์ของประเทศลาวสปปลาวเนี่ยกับเต้ยหัวดอนตาลของไทยนี่ Make in Thailand เนี่ย แตกต่างกันยังไงแล้วใกล้เคียงกันยังไง จังหวะเดียวกันเลย น้อยแน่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 น้อยน้อยแน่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 น้อยแล้วก็เฮ้ยอย่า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 เหมือนกันเลย แต่ว่าตรงที่มันแตกต่างก็คือเอาฟัง ฟัง คอนสวรรค์ก่อนนะคะ อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนแก้ไม้ดอกอ่อนอ่อนยามมาหัวดอกลมบอนคิดอาวรณ์แต่นำอาย เฮ้ยอย่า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 เห็นไหมลงแล้ว บัดนี้หันมาจาทางนี้คอนสวรรค์ที่น้องจือขั้นบ่คือโทษด้วยอภัยน้องแน่ละเด้อ เฮ้ยอย่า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  แต่คราวนี้หัวดอนตาลคราวนี้ โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยก็สาวนก เขาตู้บ้านอายมันขันห้องเห็นไหม ปกติอันนั้นมันสุดไปแล้วแต่อันนี้บ้านอายมันขันห้องเขาสาวนกเขาท้องบ้านอายมันขันมวนโอเดพี่ชายเอ๋ยบันเธอมาหอดแล้วคู่ข้างสร้างบ่ตนสร้างบ่ตนเจ้าคอนไตและสร้างบ่ตนเจ้าคอนต่ำโอเดพี่ชายเอ๋ย เฮ้ยอย่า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 เห็นไหมทำนองคล้ายกันเลยแทบจะแยกไม่ออกถ้าฟังไม่ดีถ้า หาตัวแยกไม่ได้ เนี่ย ทำนองอื่นๆก็เหมือนกันคล้ายๆคลึงกันภูไทยก็เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเหมือนกัน ใช่เอ๋ยสาวผู้ไทยนี่ไกลบ้านมาทำงานประเทศเพิ่น บ่อนนั่งยังกับเมืองไทยหลายพันไม่ได้ฝากเยินจังลำเอิญฝากกุมลมมาเยย เฮ้ยอย่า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 นี่แหละ ตรงที่ทำให้คนสับสนก็ตรงเฮ้ยอย่านี่แหละกับตรงทำนองมันนี่แหละ ทำนองมันจะคล้ายๆกันเนี่ยตึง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 นี่ เข้าใจไหมคะ เข้าใจบ้างไหม?